4 นิ้ว
ปาด
ปาด ตั้งแต่หางนี่นะ
พู้นน่ะ โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
เจ็บไปพู้นนี่น่ะ
โอ้
ปาด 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 ปาด
โอ้ พู้นน่ะ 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 พู้นน่ะ
โอ้
เอา ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไปแล้ว
เอา อุ้ย โอ้ โอ้ โอ้
เอา ไปเลย
เบิ่ง
เอาเลยวะ
เออ มันสิออกมาได้มา
เรื่องนั้นเรื่องมาดิ
เอาดิ
เอาเลย เอาเลย
เอาไป โอ้ นี่มันใหญ่แท้ แม่นอยู่บ่ แม่นของแท้อยู่บ่เนี่ย
ดูด้วย บัวครับ
โอ้ บ่อยู่ บ่อยู่ บ่อยู่
โอ้ โอ้
โอ้ จับมือเปล่าเลยนะ
เอา
เอา สวิง สวิง สวิง
มาดิ มาดิ
เออ
เป็นไหน เป็นไหน เป็นโล
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
หางขึ้นมาแล้ว หางขึ้นมาแล้ว
หางมาแล้ว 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 โอ้
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
มาแล้ว ออก โอ้ ไป โอ้ บักใหญ่ เออ โอ้ บักใหญ่เลยครูบา
เป็นต้อง
โอ้ จัมโบ้ จัมโบ้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้
โอ้ หลายอยู่
ได้อยู่
นี่ ตัวนี้เนาะ เออ
ปลาขาวเหรอ
ปลาขาวเนี่ยไปสิวะ
ออกบ่
ออกเนี่ย ปลาโถ
ได้แล้ว
เท่าไหร่ไปนี่บ่
ไปวางไว้แล้ว คันมันเข้าอีก ก็ยกขึ้น
เออ แม่น
ผลงานมื้อนี้พี่น้อง ปลาไหลเฮา หมานครับ นี่ไซส์น้อย นี่สิเป็นไซส์ใหญ่ โอ้ เบิ่ง ปาด ไซส์ใหญ่นี่ประมาณ 4 โลได้ครับ จัมโบ้เลยมีตัวใหญ่ ครับผม โอ้ เบิ่ง บักใหญ่ๆ เลย ปลากับปลาดุกร่วมกัน โอ้ ได้หลายครับวันนี้ ครับผม อันนี้สิเป็น มันบ่ได้ตุยนะ ครับผม ปลาค่อน้อย โอ้ ปลาดุกได้หลายครับ ปลาดุกนะ โอ้นะ โอ้ ปลาดุกนี่จะตัวงามนะแม่
งาม งาม
แม่น นี่จะตัวงามเลยปลาดุกอะ แม่น
เอาปลาไหลมานี่สิให้เบิ่ง
มีแต่ตัวใหญ่ๆ มีแต่ปลาดุก
มีแต่ตัวใหญ่เลย ปลาดุกนาบ้านเฮาครับผม มันจะเป็นพวกปลาค่อกับปลาเสี่ยม โอ้ มึงปลาเสี่ยมครับผม
ปลาค่าว
ปลาเสี่ยมหรือปลาค่าว ปลาค่าวบ่
น้อยตัวน่ะ
ปลาค่าว ปลาค่าวกับปลาดุกรวมกันกำลัง
จับให้แม่ด้วยค่ะ
โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็ง
ใส่ซ้ำนี่ตัวสิซ้ำใดครับ โอ้ย ใส่ ใส่ ใส่
ใส่ปลาค่อ <laughs> ของแซ่บบ่แม่ ของแซ่บ โอ้ นี่ครับผม โอ้ ปลาดุกได้หลายแฮงเนาะแม่
ได้หลาย
เนี่ยตัวพอดีกินเลย ป๊าด เบิ่ง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ เบิ่งปลาดุก เบิ่งได้หมดเลยนี่ ดูนะ โอ้ ดูปลาเข็ง เบิ่งลอยอ่องลองอ่องลองอยู่นี่ แม่นหมด โอ้ นี่ครับ อันนี้ปลาเสี่ยม เอ้า พอได้อยู่ หมานครับครูบามื้อ
ยังมา ยังมา
<laughs> ปลา หมาน หมานทุกปลา ปลาดุก โอ้ อันนี้สิเป็นปลาซิว นี่ปลาซิวครับ
โอ้ย
ตัวใหญ่ครับครูบา ปลาไหล ใส่จัมโบ้เหลืองๆ เลยมื้อนี้ เป็นตาต้มเป็ดแซ่บครับ